สวัสดีนะครับผมวันนี้มีแป้นเล่น PUBG Free Fire บนมือถือรุ่นใหม่มาให้ลองอีกแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นของยี่ห้อ flydigi นะครับผมชื่อรุ่นว่า flydigi D1 นะครับ D1 นั่นเองนะครับ D เป็น D Dog นะครับผมตัวนี้เล่นเกมได้ทุกเกมโดยที่ไม่แบนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มา unbox แกะกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับว่าอุปกรณ์ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม นี่นะครับ ตัวกล่อง เปิดเข้ามาจะมีพลาสติกรองด้านในนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว D1 นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแล้วก็มีขาตั้งนะครับผมเอาไว้ตั้งรองมือถือเวลาเราเล่นนะครับก็คือเอาไว้ตั้งกับพื้นอย่างนี้นะครับตัว D1 เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับตรงกลางจะมีรูเว้าไว้เหมือนแบบไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับน่าจะเอาไว้แบบ เอาไว้ถือเหมือนกันน่าจะเอาไว้ถือเนี่ยครับผมเป็นรูเว้าตรงนี้ไว้นะครับปุ่ม space bar จะอยู่ด้านขวานะครับเวลาเราวางมือแบบเนี้ยปุ่ม space bar ด้านขวาเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการกระโดดนะครับตรงนี้ เสียงปุ่มกดก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างๆเครื่องนะครับข้างๆเครื่องก็จะมีปุ่ม เปิดปิดนะครับปุ่มบลูทูธนะครับ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผม ด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มี พวกบาร์โค้ดต่างๆนะครับผมเปิดเครื่องนะครับผม เปิดเครื่องก็คือสวิตช์ด้านซ้ายนะครับก็จะมีไฟ นี่แวบๆมาแล้วนะครับไฟจะมีด้านข้างด้วยนะครับด้านข้างตรงนี้เป็นไฟเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดไฟได้นะครับตรงนี้จะมีสวิตช์ถ้าใครแบบ ไม่อยากเปิดไฟนะครับเราสามารถปิดได้เปิดปิดได้หมดนะครับ ตัวเนี้ยเหมือนเขาจะชูจุดเด่นเรื่องไฟนะครับผมเรื่องแบบไฟที่มีลูกเล่นเยอะนะครับไฟเนี่ยจะมีประมาณ 4-5 โหมดนะครับเราสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับก็คือกดที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับปุ่มนี้ก็คือสลับโหมดหรือกดนี่ก็ได้นะครับผม G1 G2 G3 G4 เนี่ยก็คือเป็นการเลือกโหมดไฟของคีย์บอร์ดนะครับอย่างผมลองให้ดูนะครับ กดฟังก์ชัน G1 นะครับ คือไฟก็จะแบบเรืองแบบช้าๆนะครับ กดฟังก์ชัน G2 ไฟก็จะกระพริบเร็วๆแบบนี้นะครับ นี่ ฟังก์ชัน G3 นะครับ ก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีการแบบเล่นลูกเล่นไล่สีนะครับผมฟังก์ชัน G4 ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ลองสลับดูนะครับชอบแบบไหนก็ตรงนี้ก็ได้นะครับผมกดฟังก์ชันกับตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้พอดีแสงมันสว่างนิดนึงก็เลยอาจจะเห็นไฟไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดู นี่นะครับ กดให้ดูนะครับว่ามันสลับไฟยังไงก็ประมาณนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้หรือกดที่ G1 2 3 4 ก็ได้นะครับผม วิธีใช้นะครับผมเราตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ดในตัวนะครับ เราเอามาต่อแค่เมาส์นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับผม ตัวนี้รองรับทั้ง Android และ iOS นะครับผมเดี๋ยวผมมาสาธิตการใช้กับ iOS แล้วกันนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าใช้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตวิธีใช้ตัว D1 คร่าวๆนะครับผมอันนี้เป็น iPad นะครับ iOS ให้ดูก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันโหลดจาก App Store ได้เลยนะครับผมอันนี้คือเป็นเกมที่ผมโหลดจาก App Store นะครับนี่นะครับ เปิดเข้าไปเป็นเกมจาก App Store โดยตรงนะครับผมทีนี้มาเข้าแอปนะครับ นี่นะครับแอป วิธีใช้นะครับ วิธีใช้นะครับผมกดที่ Connect เชื่อมต่อนะครับ กดรูป D1 ตรงนี้นะครับ ตัวแอปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ กดที่ D1 นะครับ เสร็จแล้วเราเปิดบลูทูธได้เลยนะครับ เปิดบลูทูธ เดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะเชื่อมต่อเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมากกว่านี้นิดหน่อยนะครับ คือจะเป็นขั้นตอนของการพวกอัปเดตเฟิร์มแวร์เครื่องนะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยทางผมทางร้านเนี่ยจะอัปเดตให้ทุกคนก่อนส่งเลยนะครับเท่ากับว่าลูกค้าเอาไปเนี่ยแค่ต่อบลูทูธลงแอปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับ ทางร้านจัดการให้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ตรงรูปแป้นพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์นะครับ เมาส์สามารถใช้ได้ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องด้านขวานี้นะครับ นี่เสียบแล้วนะครับผม เราสามารถกด test ได้นะครับ กด test ที่ตรงปุ่มนี้ แล้วลองกดดูนะครับเนี่ยติดนะฮะ นี่ก็เมาส์นะครับ นี่คีย์บอร์ด ทีนี้เวลาเล่นนะครับ ใช้ยังไงนะครับผม เรากดคำว่า add game นะครับ แล้วก็หาเกมที่อยู่ในชื่อตรงนี้นะครับ ถ้าเกมไหนไม่มีก็เพิ่มมาไปนะครับ แต่ว่าพอดีอันนี้เราลองเป็น PUBG นะครับ แล้วก็กดที่ PUBG ได้เลย นี่นะครับ ก็คือเปิด เสร็จแล้วเราก็จับภาพหน้าจอนะครับ อันนี้ผมจับไว้แล้วนะครับ กลับไปที่แอปก่อน นี่นะครับ กด add นะครับ เกมจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า Open นะครับ ด้านขวา เสร็จแล้วเราก็ เลือกคำว่า จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเกมดังๆ หรือว่าอย่างพวกแบบ PUBG เนี่ยเขาตั้งปุ่มมาให้แล้วนะครับ เราตั้งใหม่ได้นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ เห็นไหมมันจะมีปุ่มที่ตั้งขึ้นมาแล้ว เราสามารถกด Apply หรือ Apply and Play ได้เลย Apply and Play กรณีที่เราเปิดเกมอยู่เนี่ย มันจะพาเข้าไปที่ตัวเกมเลยนะครับ ถ้า Apply เฉยๆก็คือเหมือนคล้ายๆแบบเป็นการยืนยันว่าเราใช้การตั้งค่าแบบนี้นะ ถ้าใครอยากจะปรับนะครับ ก็กดที่คำว่า adjust ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยจะมีรูปให้ปรับนะครับ แต่อันนี้เขาตั้งมาให้แล้ว วิธีอยากปรับเองเนี่ยครับ ง่ายๆ ก็ เลือกคำว่า picture นะครับ แล้วก็เลือก รูปที่เราแคปภาพหน้าจอมานะครับ เนี่ยอย่างรูปพวกเนี้ย ใช้อย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มานั่งปรับเสร็จแล้วกด apply นะครับ แล้วก็ save ชื่อแค่นี้ครับ อันนี้ผมเปิดเกมมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เราก็กด apply and play ได้เลย ถ้ามันไม่พาไปที่เกมนะครับ เราก็กด apply ก็ได้ apply ตรงนี้ apply เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราออกได้เลยสังเกตว่าเนี่ย มันบังคับตั้งแต่หน้าจอได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะใช้วิธีนี้กันหมดแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่โดนแบนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราต้องใช้เกมที่โหลดจากพวกแอปจีนนี่นะครับทำให้แบบ ทาง PUBG เนี่ยเขาตรวจจับเจอได้ว่าเราแบบมีการโหลดแอปนอก App Store นะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยเราใช้เกมจาก App Store โดยตรงเลยนะครับ เนี่ย เราสามารถคุมตั้งแต่หน้าจอเลยทำให้แบบไม่มีผลในตัวเกม ไม่โดนแบนแบบ 100% แน่นอนนะครับแต่เราไปเข้าเกม นี่นะครับ เข้าเกมปุ๊บก็เล่นได้เลย เพราะมันตั้งที่เราตั้งไว้หน้าจอเมื่อกี้ นี่ปุ่ม อันนี้ปุ่ม spacebar นี่เขาตั้งไว้เป็นต่อย เราไปเปลี่ยนเป็นกระโดดได้นะครับ เวลาปรับเปลี่ยนก็ไปปรับเปลี่ยนในแอปตัวนั้นนะครับผมไม่สามารถปรับระบบ iOS ไม่สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับผม นะครับ ก็แค่นี้เองครับคร่าวๆ ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับ ตัว D1 นะครับผม ตัวนี้ก็มีจุดเด่นอีกครั้งก็คือเป็นเรื่องของไฟนะครับผม แล้วก็ ไฟที่มันมีด้านข้างแล้วก็ตัวปุ่มนะครับ อันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ พอดีไฟมันสว่างนิดนึงนะครับผม สนใจตัว D1 ก็ทักมาได้เลยนะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมเมาส์ให้ด้วยนะครับผม สินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็ทักมาได้ทางแชทหรือทางไลน์ที่โชว์นี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาจัดเต็มกันใหม่คลิปหน้าต่อไปนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ